สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมเซลโยคนเดิมครับ พามาดู Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า อี King Cab ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม อ่ะ คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ลดราคาพิเศษสุดๆครับ จาก สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ยังอยู่ในการรับประกันศูนย์นะครับ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับผมนะถือว่าเข้าศูนย์เช็คสภาพทุกอย่างได้ปกติเลยครับผมคันนี้นะฮะเพราะว่ายังอยู่ในการรับประกันศูนย์นะครับ มีปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ศูนย์ยังรับประกันอยู่นะครับอ่ะโดยภาพรวมแล้วรถนะครับ ให้อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สีนะฮะสีนี้ให้ให้ เก้าสิบห้า ครับขอโทษครับให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกว่ารถเดิมนะครับนะรถเดิมรถเดิมจริงๆนะครับคันนี้นะ นะฮะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าขัดก็ออกครับไม่ต้องทำสีใหม่นะครับ ขัดก็ออกไม่ต้องทำสีใหม่นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ ช่วงล่างเกียร์นะครับ แน่นนะครับ แล้วก็ขับดีด้วยนะครับ Navara นะครับ ผมว่าคนที่เอาไปบรรทุกหรือเอาไปใช้งานทั่วๆไปในเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็นี่ก็เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆนะครับคันนี้นะครับ โอเคก็เป็นแบบ Open Cab นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้วยกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กระจกก็มาด้วยชุบโครเมียมนะครับคันนี้นะ สองจุดห้า อี จะมาชุบโครเมียมนะครับอ่าที่จับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะนี่ที่จับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนะรถเป็น Open Cab ครับนะสวยงามเลยทีเดียวนะ Open Cab นะครับ Open Cab นะ cab เปิดได้นะครับ cab เปิดได้อ่านะฮะ cab เปิดได้นะครับ ภายในกว้างครับ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่ว่าเรียกว่า King King Cab นะครับนะภายในกว้างสะอาดนะครับ ภายในมาด้วยเบาะผ้านะครับ สีน้ำตาลนะครับ หรือสีเบจนั่นเองนะครับ หรือสีเบจนั่นเองนะครับผมนะก็มาด้วยกระจกไฟฟ้านะครับ หมุนนะฮะนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ปรับกระจกได้นะครับ ก็ไฟฟ้านะครับผมนะนะครับ สวยนะครับ บอกว่าสวยมากๆนะครับคอนโซลต่างๆนะครับ ก็ยังสภาพสวยสภาพดีอยู่นะครับนะครับ เบาะก็ยังสะอาดนะครับ เบาะก็ยังสะอาดนะครับ ยังสะอาดแล้วก็ดูดีอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับนะฮะเพดานต่างๆนะครับ ก็สวยงามครับ ที่ร้านนะครับ เปิดมา สามสิบ ปีครับ รับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ร้านไม่เอามาขายแน่นอนนะครับผมนะฮะนี่นะครับ สวยจริง ๆ นะครับคันนี้นะครับอ่ะตอนนี้ผมมาอยู่ข้างในกันแล้วนะครับ มาสตาร์ทรถดูกันหน่อย นะ โอเคครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม นะฮะเลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะครับนะฮะไม่ว่าเรื่องความร้อนเกจความร้อนนะครับ แล้วก็น้ำมันก็เป็นดิจิตอลนะครับคันนี้นะครับ พวงมาลัยสวยๆครับ ไม่มีลอกนะครับ ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับผมนะฮะหน้าจอก็เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับคันนี้นะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี ต่างๆนะครับ media นะครับ นะฮะแอร์นะครับ ก็เป็นแบบปรับปรับเองนะครับ ปรับเองนะครับผมก็มีช่อง ยู เอส บี นะครับ เสียบไว้เล่น เอ็ม พี สาม หรือ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีนะครับผมคันนี้นะ นะครับ ช่องเก็บของนะครับ นะฮะตรงนี้กว้างนะครับตรงนี้กว้างมากๆนะครับ ก็ช่องเก็บของนะครับมีที่ รองแก้วให้ด้วยนะครับผมนะ ผมว่าสวยใสนะครับ วิเพลงดังนะฮะ แอร์เย็นเพลงดัง แอร์เย็นเพลงดังเพราะแน่นอนนะครับผมนะ ใครที่สนใจนะครับไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับกับ Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า E King Cab ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ แนะนำแล้วก็ภูมิใจเสนอเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดินเรียบนะครับ เดินเรียบเดินดีนะครับผม เดินเรียบเดินดีเลยทีเดียวนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับรถไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พามาดูกันชัดๆกันแบบนี้เลยนะครับ นะฮะแบตเตอรี่ยังใช้ได้อีกนานครับยางยังใช้ได้อีกนานครับ รถยังใช้งานน้อยมากๆนะครับ ทุกอย่างนะใช้ได้อีกนานเลยทีเดียวนะครับผม ครับรอยจุดนะ mark ต่างๆ จากโรงงานก็ยังอยู่นะครับยังไม่มีการรื้อการซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสภาพใหม่มากๆใหม่จริงๆนะครับคันนี้นะฮะ นี่สนใจก็ทักทายกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่หารถกระบะนะครับทั้งประหยัด ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เรื่องการบรรทุกหายห่วงได้เลยนะครับ Nissan Navara ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับผมรับรองได้ว่าทั้งราคานะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนด้วย หรือจะเลือกขับฟรีแบบ เก้าสิบ วันก็ได้นะครับ ผ่อนกันปีหน้าเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ทักทายกันมาได้นะครับ กับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นเอง บริการทำสัญญาและส่งรถให้ถึงที่บ้านครับผม ขอบคุณครับ